เอาละครับสวัสดีคนที่มาฟังผมด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณยอด 17 Subscriber ที่มากด Subscribe ให้เรานะครับ ที่มายอมฟังพวก ผมบ่นอะไรกันก็ไม่รู้ในทุกๆวันจันทร์ตอนเย็นถึงแม้พวกคุณจะดูแค่ 40 กว่าวิก็ตามเถอะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียส เดี๋ยวน้องก็มีคนฟังพวกผมบ่นแล้วกันเนาะวันนี้ผมจะมาบ่น จะบ่นนะผมขอบ่นแล้วกันไม่ไหวละตอนเนี้ย
น่าจะคน
ใครดูตอน8เนี่ย คุณจะรู้สึกเหมือนผมเลย ผมมั่นใจประมาณสัก 80% นะว่า มึงเร็วไปไหนวะ
ตอนเอาจริงตอนเนี้ยมันจะไม่ได้กลายเป็นการวิเคราะห์แล้วเว้ยมันจะกลายเป็นการพูดข้อดีข้อเสียละ
ไม่มีคอละ คุณก็จะตบมึงคิดเหมือนผมไหมอะครับคุณเอกผมคิดนะผมตัวผมอะคิดนะ แนะนำผมคุณเอกเนี่ยคิดเลย มันเร็วไปอะ
คือ สำหรับผมอะถ้าเทียบกับการอ่านและการเอามาทำเป็นเมเนี่ย ถามว่ามันเร็วไหมมันก็เร็วจริงๆแหละแต่รู้สึกว่า มันมีอยู่ก้อน มันมีเนื้อหาอยู่ก้อนหนึ่งที่มันหายไปเลยเหมือนกันนะ ในตอนเนี้ย
อ่ะ เอาตรงๆนะคือผมเปิดนิยายอะแล้วเช็คอะ เล่ม3พันซับตอนเนี้ยซัดไป100จากหน้า1ถึงหน้าสุดท้ายหน้าเนี่ยถึงตอนจบอะซัดไป132หน้า132หน้า คือครึ่งเล่มของเล่ม3
โคตรตึงผมบอกเลยว่า แม่งตึงมาก
ตอนแรกเราคุยกันเองในทีมว่า ผมว่ามันน่าจะจบเล่ม3ตอนสุดท้าย
ใช่
ก็จบ
คงไม่น่า
แต่อย่างเงี้ยไม่น่าละ ซัดมาครึ่งเล่มขนาดเนี้ย
แล้ว ไม่เอาเล่มสี่แน่
ผมว่ามัน จบ 4แน่นอนจบเล่ม4แน่นอน ไม่ใช่แบบจบผมว่าจบเล่ม4แน่นอนเพราะเล่ม4ไม่สามารถทิ้งไว้กลางเรื่องเลย
เล่มสี่ทิ้งไม่สามารถทิ้งไว้ได้
ทิ้งไม่ได้เล่มทิ้งสี่เคยอ่านมาแล้วจะรู้ว่ามันทิ้งไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะ คุณมีเวลาอีกแค่4ตอนที่ต้องทำให้ จบ4เล่ม ซึ่ง โคตรเยอะเลยนะ
มากเนื้อหา
แล้ว
จากใจคนอ่านเลยนะ
เนื้อที่จริงเนื้อหาเข้าใจได้เพราะมันถูกตัด บางอย่างมาถูกตัดเว้ย เพราะว่าด้วยเวลา timing มันแต่เนี้ยคนไปดูตอนหนึ่งได้ที่ผมเคยอธิบายเรื่อง timing เคยทำแอนิเมชันไปละ ย้อนดูได้แต่ที่เนี้ยผมก็เลยพอเข้าใจว่าเขาพยายามที่จะบีบให้ถึงเล่ม4แต่ประเด็นใหญ่อ่ะ คือมันเร็วไป
โคตร
มันเร็วมากเร็วขนาดที่ ผมว่าตอนหนึ่งเร็วแล้วตอนนี้เร็วกว่า
เร็วขนาดที่ว่าหมอนหมอน ในบ้านอามาเนะแม่งมีบทเยอะกว่ายูตาคิดดูแล้วกัน อันนี้ก็
แล้ว
spoil เล่มสามอะไรก็ได้แหละเพราะว่า เดี๋ยวผม
มันจบไปแล้วถึงมาผ่านไปแล้วถ้าอยากรู้ว่าไปอ่านนิยายเพิ่ม
เออจบไปแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มให้ว่าถาม บอกทำไมถึงผมถึงพูดว่ามันมีเนื้อหาก้อนหนึ่งหายไปคือตอนที่อามาเนะมันไปคีบตุ๊กตา มันจะมีฉากที่ยูตะมาเจอกับอามาเนะด้วย และทั้งสองคนน่ะก็จะคุยเรื่องช็อกโกแลตกันว่า เออเนี่ยอามาเนะถามยูตะว่าเออช็อกโกแลตที่นายได้ไปเนี่ยกินหมดหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างยูตะก็จะพูดว่าเอาจริงๆฉันก็ไม่กล้ากินหรอกนะเพราะว่า สมัยก่อนเคยได้รับทั้งช็อกโกแลตที่มีขนมาหรือเส้นผมมาอะไรอย่างนั้น จะกินฉันก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะฉันก็เลย ไม่ได้กินมัน เนี่ยเออแล้วมันก็จะมีแบบคุยเรื่อยไปกันว่าเออทำไมอามาเนะถึงมาขี้ตุ๊กตากัน แล้วเมย์ก็จะบอกว่าอ๋อมันเป็นสินสงครามของคนรู้จักฉันคนหนึ่งนะ เนี่ยมันจะมี กล่าวถึง ตอนที่แล้วของวันวาเลนไทน์ด้วยมันจะมีเนื้อหาอยู่อีกส่วนหนึ่งแต่คือแบบ โผล่มาปุ๊บอามาเนะแม่ง เลื่อน
ที่สุดแล้ว
เลื่อนเคนมาเสร็จจบละกลับบ้านแบบเอ้า
เอ้า หายไปไหน
ยูตะ ยูตะกูหาย
แล้วไอ้ตอนเนี้ยถ้าอ่านนิยายอ่ะเราจะรู้เลยเว้ยว่า ทำไมยูตะถึงมาคุยกับอามาเนะ
ใช่
จะรู้เลยจากแค่ช็อตเนี่ย
เหตุผลมันอยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ตรงนั้นเลยแล้วตัดทิ้งแล้วก็บอกว่าเพราะอามาเนะเป็นคนดีไงล่ะ
คือแบบโอ้
โอ้ยเคียโอเลเชตอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
คือ อันเนี้ยแหละอันเนี้ยคือข้อเสียที่ว่าเนื้อหาบางจุดอ่ะมันก็ไม่ได้ยาวหรอกแต่มันก็เลือกที่จะไม่ใส่มามันเลือกที่จะบีบแต่ถามว่าเออข้อดีในตอนเนี้ยมันมีไหมผมก็ยังยืนยันอยู่นะว่าในข้อดีในตอนเนี้ยมันก็ยังดีอยู่คือความหวาน คือเหมือน feel ของอามาเนะกับมาฮิรุตอนเนี้ยแม่ง feel แฟนมากเลยเว้ย
เออใช่ใช่
โคตรโคตร feel แฟนอะ
คือ คุณคาสโตะพูดมาถูกแล้วล่ะ คือผมกำลังจะเล่นประเด็นนี้ขึ้นมาพอดีเลย ประเด็นเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเราดูตอนหนึ่งอ่ะ ถึงตอนหกอ่ะ เราจะรู้เลยว่ามาฮิรุนเนี่ย feel มันคนละ feel เลยเว้ย
มาแบบ feel มันจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อย
มันเปลี่ยน เปลี่ยนเลยอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลยมันไม่ใช่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเลยเว้ยมันเปลี่ยนไปเลย แล้วยิ่งมัน confirm ตอนจบเล่มตอนจบตอนนี้นะว่า จะให้ฉันพยายาม มากไปถึงเท่าไหร่ ถึงคุณถึงจะเข้าถึงคุณจะเข้าใจ
ๆเอาง่ายๆเลยนะคือตอนเนี้ยภายในตอนเนี้ยมาฮิรุลุกหนักมากลุกทั้งตอน
มากๆลุกหนักจริง เฮ้ยผมชอบประโยคนั้นจริงนะ ผมชอบประโยคนั้นนะประโยคตอนสุดท้ายของตอนเลยบอกว่า เธอให้ฉันน่ะ พยายามถึงไหนหรอคะ
จะให้พยายามไปอีกถึงไหน
นะ ไหนค่ะโอ้โหไอ้เหี้ยถ้าตามึงหวานขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ยคือเอามันให้กูยังไม่รู้อีกเหรอวะ <laughs> ไอ้เหี้ยมองได้แบบโลกดวงจันทร์อ่ะผมก็รู้แล้วผมมองมาจากดาวพฤหัสผมยังรู้เลยว่าไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นคนดูเมะอย่างเดียวไม่ได้อ่านนิยายอ่ะมันอาจจะไม่เข้าใจบริบทในหัวของอามาเนะ คือในเมะมันก็อาจจะดูไม่รู้จริงๆแหละ แต่ถ้าเป็นในนิยายอ่ะก็นั่นแหละมันจะมีเฉลยอยู่แล้วว่าอามาเนะอ่ะแม่งคิดมาตั้งนานแล้วแต่แม่งไม่กล้าเฉย
ไอ้มันพูดแล้วในตอนน่ะมันพูดแล้วในเนี่ยมันพูดตอนประมาณตอน7มั้งเอ้ยตอน 6
ใช่ มันรู้ มันรู้ตัวได้วยซ้ำ
ที่ 7 7 ถึง 6อ่ะที่มัน ไอ้มันเนี้มันเดินเข้ารีบเดินเข้าห้องไปอ่ะแล้วมันก็ลูดตัวเองลง ไอ้ประตูอ่ะแล้วก็บอกว่าถ้าไม่ชอบก็แปลกแล้วอ่ะ
เออ
มันพูดแล้ว
มันพูดแล้วแต่แค่มันไม่กล้าเอามันติด
มันไม่กล้า
มันติด มันติดหลายอย่าง มันติดทั้งเรื่องที่ว่าตัวมันอ่ะมันยังคิดอยู่ว่ามันไม่เหมาะกับมาฮิรุ แค่นั้นแหละจริงๆก็ติดแค่นี้แหละ
เออ แค่นั้นเองแต่ประเด็นใหญ่อ่ะคือมันทำให้เราเห็นว่า ตั้งแต่ตอน1ถึงตอน7อ่ะเป็นตอน8เฮ้ยนอนตอน1ถึงตอน6อ่ะ เป็นตอน7เพราะตอน7มันคือโป๊ะมันคือจุดพีคที่ทำให้ ตัวละครเปลี่ยน
ใช่
มาดูตอน8ตอน8ถึง1ถึง6อ่ะ ไม่ได้มาดูตอน8คนละ feel เลยเว้ย
แบบโอ้
คนละขั้วกันเลยอ่ะจากแบบ
แบบลุกหนักมาก
ทำอะไรก็เรื่องของมึงว่าอยู่ห่างๆแบบกูโอเคเป็นประโยชน์ร่วมกันแต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ละ
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่
ไม่มันไม่ใช่แล้ว คือมันเปลี่ยนไปเลยนะเปลี่ยนไปทันทีเขาเลยบอกว่าส่วนแล้วมันเลย confirm ประโยคสุดท้ายว่า จะให้ฉันพยายามไปถึงไหน กันล่ะคะ
ตอนนี้แม่งโคตรโคตรแบบโคตรคือ
เออ
อาการมาฮิรุมันดูออกเลยไงว่าตอนนี้แม่งโคตรคลั่งรักอะ
เออแล้วก็ตอบไปว่า เออแล้วก็ตอบไปว่า แล้วจะทำยังไงล่ะ ตอนเนี้ยแค่ลูบหัวก็พอค่ะ จบคือแบบ อืม ดีเย้ย คือมันก็ยังหวานตามสไตล์เรื่องเนี้ยแล้วก็มันก็หวานมากขึ้นโดยที่อย่างที่ คุณคาสเตอร์พูดอะ มันหวานขึ้น แต่มันหวานจนมันลุกหนักมากทั้งตอนคือลุกอย่างเดียว
นี่แหละผมยกให้เป็นข้อดี มากๆมากๆเลยของตอนนี้
ลุก ใช่ถ้า
เนี่ย
แต่ก็คือผู้กำกับนะว่าเขาพยายามเลสประเด็นที่แบบมาฮิรุนต้องลุกลุกอามาเนะเยอะๆอะมันตัดแต่ตอนลุกมาอย่างเดียวเลยเว้ย
เอา เอาจริงนะ ผมภาวนานะ สำหรับ ตัวอย่างในตอนหน้าคนที่ดูนะเนี่ยน่าจะได้เห็น ตัวอย่างในบิลิบิลิตอนท้ายแล้วว่าตอนหน้ามาฮิรุมาใส่ชุดลำลองเว้ย คือ spoil นิดนึงคือตอนหน้าแม่งไปเที่ยวกันและผมก็ภาวนาว่า ขอร้องละอย่าตัด detail ตรงนั้นเยอะ เพราะตรงนั้นมี
ตัว
detail หวานๆเยอะพอสมควรเลยนะ
ตัวตัด ตัดตัดตัวตัด
ขอร้อง
ทีมนี้ตัดแน่
อย่า
ไม่ต้องตัดตอนต้นอ่ะ ต้องตัดตอนต้น
อย่า
ต้องตัดตอนต้นนิดนึงแล้วก็กลายเป็นฉากเดทเลยรัว แล้วหลังจากจบเดทแล้วล่ะครับ ตอนต่อไปตอนหน้าตอนต่อไปอ่ะเจอกัน <laughs>
บอกเลยอย่าตัดไปมากกว่านี้นะขอร้อง
โดนแน่ไม่ต้องห่วงหรอกรีบขนาดเนี้ย
นี่แหละ
เออ
ตอนนี้ก็มีแค่นี้จริงๆแหละนะ
เฮีย ไม่มันมีแค่นี้แหละแต่ก็หนึ่งมันได้เราได้อะไรหนึ่งเรารู้ว่ามันรีบเกินไปสองตัดสิ่งที่ทำคลายปมของยูตะเกือบหมดเลยคือคลายหายไปหมดเลยงงคืออยากรู้ไปอ่านนิยายเพิ่มคือต้องบอกต้องไล่อ่านนิยายเพิ่มเลยครับคืออยากรู้
จริง
นิยายจะตอบอธิบายทุกอย่าง อย่างที่สองที่เราได้คือ มาฮิรุนเริ่ม ลุกอามาเนะหนัก แล้วพูดครับไม่ตัดแต่ตอนลุกมาอย่างเดียว
อยากให้
อย่างสุดท้ายที่เรารู้ก็คือตอนหน้าเจอกันฉากเดทมาฮิรุน
ตอนหน้ารับประกันความหวานครับเป็นหนึ่งในข้อดีที่ผมยกให้เลยนะจริง
อืมรอแต่น่าจะทำได้และถ้าทำออกมาได้ดี
ๆใช่
นั่นคืออาจจะเป็นเหตุผลที่ทางผู้กำกับเลยตัดสินใจให้เบียนเนี่ยมันตัด detail เยอะเหมือนกัน
และเร็ว
ได้เร็ว และเราทำให้เรางงว่าแล้วเอายูตะมาทำเหี้ยอะไรวะ <laughs> แค่นั้นเองคือตัวกลายเป็นตัวประกอบ A ไปแล้วอะ
<laughs> มันหล่อไหม
โทษที ไม่ไหววะ
มันหล่อ มันหล่อไหมมันก็หล่อแหละแต่รู้สึกว่าเออโทษทีนะแต่หมอนมันมีบทเยอะกว่าวะ
หมอนไปปวด
เออ
ของเขาอะช่วยไม่ได้อะ
โหแล้ว โหแล้วตอนนี้หมอนออกเยอะมาก
คิว คิวหมอนอะแบบเอาหมอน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 ไอ้หมอนไปเนี่ยหมอนหมอนอย่างเดียวเลย ตอนที่แบบทำพุดดิ้งเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งไปกอดหมอนแล้ว
เออ หมอนอะมีแต่หมอน
มีแต่หมอนแล้วตอนกลับมาอ้าวหึงเฉยอ้าว ทำไมผู้ชายใจทำไมผู้ชายคุยง่ายๆจังอ๋อเราเริ่มค่อยๆคุยได้ไหม โอเคอันต่อมายืดเดี๋ยวมาอยู่กลุ่มเดียวกันนะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะกันทั้งหมดเลยเอ๊ะ
นั่นแหละครับ
เรียกว่าโอ้นี่แผนใครวะเนี่ย สุดท้ายก็นั่นแหละเอ้ยแต่ตอนก่อนจบ ชอบตอนนั้นมากเลยตอนที่อามาเนะมาฮิรุนะแม่งดึงตัวเข้ามา
อ่าใช่
เออชอบมากเลยอะ ใช้ได้เลยอะแบบดึงมาแล้วแบบหล่อสัตว์ เออหล่อจริง หล่อแบบ ชนิดที่ว่าหล่อหล่อควายตกควายล้มอ่ะ แล้วแม่งก็ ด่า ด่าสาดใส่ไอ้แบบพูดใส่ผู้หญิงอ่ะแบบเป็นอะไรหรือเปล่าผมไม่เป็นไรก็ดีแล้วแล้วก็ยิ้มหวานใส่รอบหนึ่งโอ้โห
ผมอะผมฮานี่มากกว่าผมฮาอิสกิมากกว่าแบบอุ๊ยแต่ถึงวันนี้จะพูดแรงแต่ฉันก็ทำฉันใจเต้นเลย โคตรโคตรเกย์
โคตรเกย์ เกย์
เกย์บาร์ก
เฮ้ยแต่ตอนนั้นอะทำออกมาพระเอกไอตอนที่อยู่ในโรงอะไอตอนที่อยู่ในโรงไอค่าทำคากรรมอะ หล่อมาก คือแม่งอเมริแม่งด่ากาดผู้ชายอะโอ้โห หล่อจัด แล้วซูมมือด้วยนะซูมมือด้วยนะ ซูมทำเพีย ซูมมือจับมืออะจับไหล่มาฮิรุนอะ
ว่าแล้ว
แล้วแบบไม่รู้ก็ทำหน้าแดงอะ
อ๋อฉากหล่อป่ะ
เออจากหล่อฉากหล่อจากนั้นอะ
เออ นี่นี่นี่เลยเว้ยนี่เลยคือข้อดีข้อหนึ่งที่ผมแม่งรู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้แหละทำดีมากคือแม่งทำหล่อมาก
แล้วประเด็นคือ ดีดีมาก ไม่อวยกูด่าก่อนเลยแม่งไม่ไหว
เออ
<laughs> เร็วเกิน
เราพูดเป็นกลางนะเราไม่ได้พูดแต่ข้อเสียนะข้อดีมันก็มีนะ
มีก็ยังชอบเหมือนเดิมแต่เร็วไป
ข้อดีมันมี ใช่ชอบ
คือมึงช้าลงกันนิดนึงก็ดีแต่ก็เข้าใจว่า เวลามันไม่พอ
นั่นแหละฮะ
ก็จำเป็นต้องทำ
สำหรับตอนนี้ก็ นั่นแหละ
พอเถอะอย่าถ้าเราพูดมากันมากกว่านี้เดี๋ยวคนดูจะเริ่มหายกัน
ใช่สรุปไปดีกว่า
ไปเถอะไปปิดคลิปไปเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยทุกหนึ่ง Subscribe ของคุณมีความหมายต่อชีวิตของพวกผมทั้งนั้นพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
あまねくんのバカ。